สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมคุณหมอเล็กซ์คนเดิมนะครับมาพบกับ
ค่ะสวัสดีค่ะ น้องพัดค่ะ สาวลำปางค่ะ
สาวลำปางเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณพัฒทำอะไรไปครับผม
มาทำนมค่ะ
ทำนมเนาะ
เป็นตัวโมติว่าชีฟค่ะ 375 ซีซีค่ะ
แล้วก็สำคัญที่สุดคือเราทำแบบสองกล้องเนาะ
ใช่ค่ะสองกล้องค่ะ
กับคุณหมอเล็กซ์
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็แน่นอนครับผมว่าเสริมหน้าอกเนี่ยต้องทำการบ้านไปเยอะพอสมควร
ค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็หนูก็ ติดตามคุณหมอมา2 ปีแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็หาข้อมูลค่ะ
อืม อืม
การที่เราจะทำหน้าอกเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เนาะเราก็อยากทำแล้วก็ออกมาสวย
อืม
แล้วทำแล้วไม่ต้องแก้เนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือเราทำแล้วต้องไม่เจ็บตัวนานเนี่ยค่ะ พักฟื้นไวเนี่ยค่ะ
อืม แล้วตอบโจทย์ไหมครับ
ตอบโจทย์เลยค่ะ
ตอบโจทย์
ค่ะคิดว่า
หมดเลย
เราตัดสินใจถูกต้องแล้วที่มาที่นี่ค่ะ
ครับสำคัญที่สุดคือเราทำแบบสองกล้องอยากได้แบบสองกล้องเนาะแล้วก็พักฟื้นเร็วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับในส่วนของไซส์เนี่ยแน่นอนเราช่วยกันเลือก นะครับเรามีห้องลองเราอะไรวัดไซส์คือตัวเลขเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่เราอนุมานขึ้นมาเนาะแต่สุดท้ายที่สุดเนี่ยคือก็เอาที่คนไข้
ค่ะ ค่ะ
happy ด้วยแล้วผมก็ช่วยไกด์ให้ด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยแน่นอน เรื่องที่บอกว่าเรื่องเจ็บอะครับหลังทำเป็นยังไงบ้างครับผม
ค่ะ ก็เจ็บเฉพาะวันแรกที่ทำค่ะ
วันแรก
ค่ะ แต่ว่าเจ็บเป็นแบบเราทนได้
ครับ
ค่ะ เราก็สามารถดูแลตัวเองได้
อืม
ค่ะ แล้วก็ อาหารการกินเราก็สามารถทำด้วยตัวเองได้นะคะ
อืม
ค่ะ
วันนี้ 14 วันมา follow up ถูกไหมฮะผมดูแผลเมื่อกี้เนี่ยแทบจะไม่เหลือละนะครับแต่ผ่านไป
ค่ะ ค่ะแห้งแล้ว
ใช่แห้งหมดแล้วแล้วก็แผลสวยด้วยนะครับแต่ยังไงก็ตามฮะการมา
ค่ะ
ทำเสร็จเนี่ยผมก็ follow up ให้นะครับมีเลเซอร์ให้
ค่ะ
เราก็ดูกันไปนะครับปกติทำพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วทิ้งเลยทำเสร็จแล้วทิ้งเลยพวกนี้เนี่ยเราดูแล
ค่ะ
follow up ให้เป็นนานๆเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าผลดีมันตกกับคนไข้เอง เดี๋ยวนิดนึงครับสั้นๆถ้าวันนี้มีคนอยากจะทำอะครับผมฝากข้อคิดอะไรไหมครับหรือว่าอยากจะฝากบอกอะไรไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็แนะนำมาที่นี่เลยค่ะ คุณหมอดูแลดีแล้วก็ไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ
สั้นๆเลยเนาะครับผมอย่างงั้นวันนี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณคุณพัดด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ